สวัสดีครับผมรุต XR Design มารีวิวนะครับ ตัว ชุดไฟวิ่งนะครับ หรี่เลี้ยวเบรกถอย ตู้ทึบหรือว่าสิบล้อนะครับ พร้อมตัว control ด้วยมือถือหนึ่งร้อยแปดสิบ step นะครับ ก็คือมีหรี่เลี้ยวเบรกถอย แล้วก็ตัว control ด้วยมือถือด้วยนะครับ อ่า เป็นยังไงไปดูกัน ให้เปิดสวิตช์มานะครับ มันจะเป็นไฟหรี่นะครับ มันจะเป็นหรี่อ่า ไม่เข้มมากนะครับ อ่า ไฟเบรกนะครับ จะจะจ้าขึ้นครับ อ่า อันนี้ไฟเบรกครับ ถอยนะครับ ถอยก็ ประมาณนี้นะครับ ถอย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวานะครับ อ่า อันนี้วิ่งได้ปกตินะครับ เพราะว่าถูกกฎหมายนะ นี่มันไฟท้ายสีแดง ไฟเลี้ยวสีส้มนะครับ เหลืองอำพัน ถอยสีขาวนะครับ อันนี้ อ่า ประมาณนี้ ส่วนไฟฉุกเฉินนะครับ เวลาจอด ฉุกเฉินก็จะประมาณนี้ มันเปลี่ยนได้หลายโหมดนะครับ เปลี่ยนได้หลายโหมดนะ ไม่ต้องให้มันเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ก็เปลี่ยนได้หลายโหมดนะ โอเค ปิดไฟฉุกเฉินนะครับ โอเค อันนี้ผม on กล่องมือถือนะครับ on กล่อง control มือถือนะครับ อยากสวยๆนะ อยากสวยๆ หรือใครมีอยู่แล้วนะครับ on กล่อง control มือถือนะครับ เป็นโหมด อ่า โหมดวิ่ง step นะครับ เปลี่ยนสีนะ อ่า นี้ก็ auto ไปเลยก็ได้นะครับ อ่า หรือเราอยากจะปรับก็ได้นะครับ ด้วยมือถือนะตัวหนึ่งร้อยแปดสิบ step นะครับ ตามชอบนะครับ ปรับช้าเร็วได้นะครับ ช้าเร็วได้ อ่า หรี่แสงได้นะครับ หรี่แสงได้ แสงก็จะเบาลงฮะ อ่า เผื่อใครอยากเปิดวิ่งกลางคืน กลัวเขาด่าก็หรี่แสงได้ อ่า ประมาณนี้ บิบบ๊อบเลย ตัวมือถือนะครับ ในจังหวะที่มันเล่นโหมดอยู่นะครับ เล่นโหมดอยู่แบบนี้นะฮะ ไฟเลี้ยวต่างๆก็ยังทำงานปกตินะครับ มันจะตัดนะครับนะฮะ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวต่างๆ ถ้าเราปิดไฟเลี้ยวก็จะหยุด สิบล้อได้ตู้ทึบได้นะครับ เอาหลอดไปยัดอ่าปัตตาเน่ยัดไฟหน้าสิบล้อก็ได้นะครับ อ่าไฟเลี้ยวนะ ไฟฉุกเฉินยังได้อยู่ ไฟเบรกไฟถอยก็ได้อยู่ครับ พอเลิกถอยปุ๊บมันก็จะตัดเป็นโหมด standby นะครับ โหมด step นะสวยๆแบบนี้เลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นกล่องหรี่เลี้ยวนะครับ หลอด อาร์ จี บี Full Color แล้วก็ ตัว control มือถือนะครับ ร้อยแปดสิบ step ใช้งานร่วมกัน